สวัสดีค่ะพานะคะ วันนี้จริงๆพาจะทำหลายตัวมากเลยอะ <laughs> อยากทำนู่นอยากทำนี่เอายางมาเยอะมาก แต่ทีนี้ลืมแท่น <laughs> ก็เลยไม่ได้ทำค่ะ วันนี้ก็เลยแบบไม่ให้เสียหลายเนาะ ก็เลยเดี๋ยวทำ ไม่มีแท่น แต่ว่าวันนี้พาทำลายนี้ ลายธรรมดาที่พารู้สึกว่าสวยจัง อีกแล้วอะ พาก็เลยจะมาทำ กับอันเนี้ยที่เขาแถมมาด้วยอะค่ะ ปอกมันนะคะ ปอกอันเนี้ย ค่ะ ก็คือจะถักเป็นลายนี้ จริงๆอะจะบอกว่าไม่ต้องสอนก็ได้หรือเปล่า ใครๆก็ทำเป็นปะ แต่จริงๆแล้วอะ ก็อยากสอนนะคะ เพราะว่าไม่ให้เป็นการเสียเวลาอยากทำคลิป ทุกวันเลย ค่ะ เริ่มเลยเนาะ ใช้ปอกมันเนี้ยค่ะทำ จริงๆรูปมันก็จะมีอยู่ที่กล่องอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ ใช้สีดำแล้วก็บิดค่ะ ก็คือตอนแรกนะ เส้นที่1นะคะ แล้วก็เส้นที่2ค่ะ สีส้มนะคะ พาใช้ แล้วก็สีดำอีกรอบหนึ่งค่ะ ทั้งหมด3เส้นนะคะ แล้วก็ควักขึ้นมาเลยค่ะ เอาดำขึ้นมาก่อน แล้วก็ดำ ค่ะ แล้วก็กดลงไปหน่อย ดำแล้วก็ส้มนะคะ ค่ะ ก็คือไขว้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันออกมาด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ของเราเนี่ย แล้วก็ค่อยๆจับเขา สวยดีนะ เพราะว่าเท่ดีด้วย สำหรับมือใหม่นะคะ ได้เลย ใช้ได้เลย ไม่มีใครรีวิวอะ ฝรั่งคงคิดว่าเฮ้ยง่ายไปเปล่า รีวิวทำไม แต่พาคิดว่าลายนี้มันก็ต้องใช้ความอดทนนะ เด็กๆคนไหนที่เขาคิดจะทำอ่ะเขาก็ ใช้ความอดทนเหมือนกันนะ เนี่ยเห็นปะถ้าคนไม่เคยทำอ่ะเขาก็จะแบบ เฮ้ยเมื่อไหร่จะเสร็จอ่ะ เราก็ต้องมีสติด้วยนะ ทำไปก็ เฮ้ยเส้นไหนแล้วอะไรเงี้ยทำไปเรื่อยๆก็จะเพลินไปไง เพลินไปจนลืมแล้วว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหน อันนี้พาใช้ ส้มแบบเงานะคะกับดำแบบเงา แต่ถ้าเส้นนู้นจะเป็นซิลิโคน เส้นนี้จะเป็นซิลิโคนสีชมพู กับสีเหลือง อยากทำหลายตัวมากเลยนะวันนี้อยากทำตัวเหลืองอยากทำดินสอ อยากทำเยอะเลยอะ จะทำอยู่แล้วเมื่อกี้เอายางมากองหมดแล้วอ้าวไม่ได้เอาแท่นมาจบนะคะ เนี่ยค่ะเราก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะพันไปเรื่อยๆ จนรอบข้อมือเรา ค่ะก็ทำมาได้ยาวแล้วนะคะ ก็พยายามวัดไปเรื่อยๆนะคะว่ามันพอดีหรือยัง พาน่าจะประมาณอีกสัก3อัน ถ้าเราพัน2รอบ ตอนขึ้นนะ 1 2ถ้าเราพัน1รอบสิเนาะ มันก็จะไม่เป็นลายนี้นะมันก็จะเป็นอีกลายหนึ่งลองแล้วอะ มันจะเป็นลายธรรมดาเหมือนเราถักหนังยางธรรมดา เนี่ยน่าจะได้แล้วอีกอันสุดท้ายละ พอเสร็จแล้วนะ พาก็จะทำแบบนี้เลย เกี่ยวสองเส้นนี้มาหาสองเส้นนี้ พอมันเป็นแบบนี้ใช่ปะพาก็จะใช้สีดำอะค่ะ ใส่เข้าไปอีกทีหนึ่ง แบบนี้ ค่ะให้เป็นรูปทรงแบบนี้ มันก็จะเหมือนอีกข้างหนึ่งเลย ก็ใส่ ตัวเอสลงไปนะคะ ค่ะ ใส่ตัวเอสแล้วก็มาใส่อีกข้างหนึ่ง เป็นแบบนี้ก็จะเป็นสองอันอยู่แล้วนะอีกข้างหนึ่ง ค่ะ สวยเลยล่ะ มันก็ ลายเรียบร้อยอะค่ะ เห็นปะอันนี้อันเดียวเองอะ กลายเป็นว่าถักมาต้องหลายลายแล้วก็กลับมาใส่ลาย นี้อะจริงๆมายังไม่เคยทำลายนี้เลยนะ เพิ่งทำวันนี้แหละ <laughs> ทำแต่ลายยากๆกลายเป็นเฮ้ยลายง่ายๆก็สวยอะน่ารักดี โอเค อยากอัดอะก็เลยแบบนะมันไม่มีแท่นอะ ก็เอาลายเก๋ๆนี้ไปก่อนแล้วกันถ้าเราเลือกสีดีๆมันก็จะสวยนะ อันนี้เป็นลายเพชรรอบที่แล้วอ่ะ โอเคค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย